ล้ากว่าทาง SCG สมุทรสงครามนะครับเพราะว่า TTM พิจิตรเนี่ยเพิ่งเตะกลางสัปดาห์กับการท่าเรือไทย FC มาและก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเตะกับราชนาวีสโมสรนะครับเท่ากับว่า 8 วันนี้ลงสนาม 3 นัดนะครับสำหรับ TTM พิจิตร
ครับ มีคู่หนึ่งที่จบไปแล้วนะครับแข่งเมื่อตอน 4 โมงเย็นการท่าเรือไทย FC ก็เฉือนชนะ BC เทโรไป 3-2 นะครับเจษฎาไหลทะลุช่องให้กับยอนจีซองยอนจีซองเปิดเรียกมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับกายกิติอินูเทนโอ้โห ต้องชมยอนจีซองด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหนี่ต้องชมตั้งแต่เจษฎาบุญเรืองรอดนะครับที่จังหวะโต้กลับอภิวัตร
ทุ่มเข้ามาแล้วก็ลูกนี้เอาลื่นล้ม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ TTM พิจิตรครับก็สามารถเก็บชัยชนะนัดที่ 4 ของฤดูกาลได้สำเร็จเป็นชัยชนะนัดที่ 2 ในการคุมทีมของลียองมูนะครับโดยการเอาชนะทางฝั่งของ SCG สมุทรสงครามไปได้1-0
ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ